สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ สวัสดีปีใหม่ไทยฮะ วันนี้ วันที่ 13ฮะ13 เมษายน 2567 ครับก็วัน ปีใหม่ไทยนะฮะ ก็ขอ อวยพรให้เพื่อนๆนะทุกๆท่านครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญครับ ไม่เจ็บไม่จนตลอดชีวิตฮะ คิดสิ่งใดก็ให้สม ความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆท่านนะเพื่อนผมนะ ที่หลงเข้ามาดูเนี่ยที่ดูคลิปนี้นะก็ขออวยพรเพื่อนทุกๆท่าน มีความสุข ร่ำรวยแบบงงๆรวยแบบไม่มีเหตุผล วันที่16ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์แล้วกันนะฮะทุกๆท่านห้ามเจ็บห้ามป่วยฮะเมาก็ไม่ขับนะฮะ ก็ตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยอ่ะผมเดินมานี่เมาตั้งวงกันโก้งเหล้ากันก็ ดื่มได้ฮะสังสรรค์ได้อย่างมีสตินะฮะให้มีสติ บางคนอย่างที่บอกอ่ะสมัยก่อนผมดื่มนะดื่มมากด้วยตกเย็นมาหาที่กินละ ตอนนี้มันเบื่อก็เลยเลิก คือบางคนมันถึงจุดอิ่มตัวไง กินไปก็งั้นๆอ่ะเมาก็นอนไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมี ประโยชน์เลยสมัยก่อนก็ ขาดื่มขาดิ้งเหมือนกันน่ะ ร้านไหนร้านไหนตกเย็นมาเอาละว่าโทรหาคนนู้นคนนี้ แต่ตอนนี้เรา เลิกแล้ว หยุดแล้วก็มันเบื่อก็เลยเลิก ไม่ได้รังเกียจคนดื่มอ่ะดื่มก็ดื่มไปแต่ว่าเรา ดื่มเหล้า เพื่อสังสรรค์เพื่อมีความสุขนะครับไม่ใช่ดื่มแล้วมีความทุกข์บางคน ดื่มแล้วก็สร้างปัญหา จากคนดีๆเรียบร้อยกลายเป็นเสือเป็นสิงห์ ซะงั้น บางคนก็ดื่มแล้วเป็นงูเลื้อย <laughs> เลื้อย บางคนก็เป็นลิง ไม่หยุดไม่หย่อนบางคนก็เป็นเสือดุชีพหายแม่งตอนไม่ดื่มนี่ไม่ดุตอนดื่มนี่ดุ บางคนก็ เป็นลิงอ่ะจุกจิกจุกจิกอ่ะ มันสารพัดสัตว์อ่ะ เขาถึงตั้งชื่อเห็นไหมขออนุญาตเอ่ยนามอย่างสิงห์ เบียร์สิงห์เบียร์ช้างเงี้ย สารพัดสัตว์เบียร์เสือก็มีประมาณนั้นคือสารพัดสัตว์ก็ไม่ว่ากันครับก็แล้วแต่ทำอะไรก็ให้อยู่ในกรอบนะครับอย่าไป รบกวนคนอื่นก็แล้วกันให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับเพื่อนฝูง ทำตัวให้เหมือน ปฏิทินนะ ไปข้างหน้าเรื่อยๆ ไปเดินไปถึงจุดมุ่งหมายของเรา อย่าทำตัวเป็นเข็มนาฬิกา เข็มนาฬิกาแม่งหมุนกี่ปีกี่ชาติกี่ปีกี่ชาติแม่งก็มาที่เดิม นึกภาพออกไหม แป๊บแป๊บเที่ยงแป๊บแป๊บบ่าย แป๊บแป๊บเย็น อ้าวค่ำอีกแล้ว เช้าอีกแล้ว เย็นอีกแล้ว คือเหมือนนาฬิกามันก็อยู่งั้นนะหมุนเหมือนพายเรือในอ่างอะ ทำตัวเหมือนปฏิทินดีกว่า เห็นไหมปฏิทิน100 ปีพันปีหมื่นปีนะมันไปเรื่อยๆอะไปของมันน่ะเรื่อยเรื่อยเปื่อยนะเห็นมันหลับแป๊บๆอะ อายุเราก็เป็นสวขึ้นทุกวันทุกวันละแก่ขึ้นทุกวันละก็ อ่ะเพื่อนดูแลตัวเองกันแล้วกันกับครอบครัวคนที่เรารัก นะครับ พระในบ้าน ใครมีพ่อแม่อยู่ก็ไปกราบเท้าท่านดูแลท่านดีๆสงกรานต์นะครับใครไม่มีก็ดูแลลูกเต้า บริวารดีๆแล้วกันก็ขออวยพร นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาย อวยพรให้เพื่อนมีความสุขกับชีวิตนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จความเจริญไม่เจ็บไม่จน มโนกนักเล่าข่าวออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ หวังว่าจะกลับบ้านปลอดภัยขับรถ ขับขี่ปลอดภัยครับสวัสดีครับ บุญรักษาครับเพื่อน